สวัสดีครับพบกับสุรุการลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ จอสามแผนเด็ดสล็อตจัดทัพบุกรังไก่ในวันที่ไร้เงาโซบอสไล อาร์เนสล็อตกำลังเผชิญโจทย์หินที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับเมื่อกองกลางหัวใจสำคัญอย่าง โดมินิกโซบอสไลซอเวลวืดลงสนามเกมบุกเยือนสเปอร์วันเสาร์นี้หลังได้รับบาดเจ็บข้อเท้าและต้องรอเช็คฟิตเฮือกสุดท้ายในวันศุกร์ท่ามกลางวิกฤตตัวหลักเดี้ยงระนาวถึงเจ็ดราย สถานการณ์หลังปีฝาขุมกำลังที่หายไป ไม่ใช่แค่โซบอสไลน์นะครับแต่หงแดงยุคใหม่กำลังสั่นคลอนเมื่อโมซาร่าโกดิกโปและล่าสุดโจโกเมสก็กอดคอกันนั่งข้างสนามสล็อตถึงกับต้องโอดว่าเหลือผู้เล่นเอาฟิลประสบการณ์สูงเพียงสิบสามคนเท่านั้นจนแทบใส่ชื่อตัวสำรองไม่ครบโควตา สามหมากอันตรายสล็อตจะเลือกเดินเกมไหน หนึ่ง เดิมพันกับเคียซ่าแพ้ตระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ยึดมั่นในระบบเก่งแต่ต้องเสี่ยงส่งแฟเดริโกเกียซ่าที่สภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยลงกระชักเลิกเหลือริมเส้นหรืออาจจะต้องโยกฟอเรนเวียตออกไปยืนขัดตัดทับทางปีกขวาแทนโซบอสไล สอง กลับมาใช้สูตรเพชรมิดฟิลด์ไดมอนด์ แผนที่เคยใช้ปราบอินเตอร์มิลาน เน้นอัดแดนกลางสี่คนโจนกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์เวียสแล้วทิ้งกองหน้ากู้ให้ฮูโกเอเกติเก้ประสานงานกับอเล็กซ์เตอร์ซักล่าตะข่าย แต่นี่คือแผนที่ไม่มีตัวสำรองให้แก้เกม สาม แผนลวงตาหลัง สาม สาม ห้า สอง แม้โอกาสเกิดจะต่ำเพราะเซนเตอร์เหลือแค่ฟันไดกับโกนาเต้แต่สล็อตอาจเซอร์ไพรส์ด้วยการถอยแอนดี้โรเบอร์สันหรือการเฟนแบกลงมาช่วยเกมรับซึ่งเป็นแท็กติกที่เขาเคยทดลองมาแล้ว บทสรุปพิสูจน์เกินสล็อตนะครับวิกฤตตัวหลักเดี้ยงเจ็ดรายในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแท็กติกในสนามแต่มันคือสัญญาณเตือนภัยถึงบอร์ดบริหารว่าขุมกำลังที่มีอยู่มันไม่เพียงพอต่อการลุ้นแชมป์และตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ต้องขยับเท่านั้นนะฮะ สัญญาณอันตรายฮาวิเลียตซอเวลโดนดีดกลับลิเวอร์พูลปมปริศนาถูกดองเค็มที่วิลล่าพาร์ค อนาคตที่เคยรุ่งโรจน์ของฮาวิเลียตดาวเตะในวัยยี่สิบสองปีกำลังกลายเป็นฝันร้ายนะครับหลังย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับแอสตันวิลล่าความหวังที่จะเจิดฉายแต่ล่าสุดสถานการณ์กับดิ่งเหวชนิดที่โอกาสถูกส่งตัวกลับคืนแอนฟิลด์ในสภาพสินค้าตีกลับมีสูงลิบลิ่ว จอบปมร้อนทำไมเบอร์สิบถึงกลายเป็นเบอร์ว่าง แม้จะย้ายมาด้วยดีกรีแข้งความหวังใหม่ แต่สถิติปัจจุบันกลับน่าตกใจได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่สองเกมและไม่ได้สัมผัสลงสนามเลยนับตั้งแต่เดือนตุลาคม อะไรคือเบื้องหลังแผนการแช่แข็งแข้งรายนี้ กับดักสัญญา สามสิบ ล้านปอนด์ มีการเปิดเผยเงื่อนไขลับลงครบ สิบ นัดบังคับซื้อขาด ซึ่งอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อูไนเอมรีเลือกดองเอเลียตไว้เพื่อเซฟงบประมาณไปลงกับเป้าหมายหลักอย่างลูคัสปาเกตา ระบบที่ไม่เอื้ออำนวยตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบเอเลียตต้องเจอเขี้ยวลักดินอย่างยูริเตลมันและบูเดียที่ขวางทางอยู่ขณะที่ปัญหาเรื่องความเร็วทำให้เขาไม่สามารถเบียดตำแหน่งริมเส้นได้ รอยร้าวในนโยบายเสริมทัพ แหล่งข่าววงในชี้ว่าเอเลียตอาจเป็นดิวแก้ขัดที่ฝ่ายบริหารยัดเยียดให้กับอูไนเอมรีในวันสุดท้ายของตลาด ซึ่งไม่ใช่สไตล์ที่กุนซือชาวสเปนต้องการจริงๆ ตอนนี้ภาพที่ชัดเจนที่สุดของเอเลียตก็คือการปรากฏตัวในโฆษณาคริสต์มาสของสโมสรไม่ใช่ในสนามแข่ง แฟรงกี้แม็กไกวร์กูรูสายวิลล่ากล่าวทิ้งท้ายอย่างเจ็บแสบ สู่สถานการณ์นะครับนับถอยหลังแยกทาง โดยการที่เจ้าตัวไม่มีชื่อแม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองในระยะหลังทำให้เชื่อกันว่าวิลล่าตัดสินใจแล้วที่จะไม่ส่งลงเล่นให้ครบโควต้าเพื่อเลี่ยงการจ่ายเงินก้อนโต สำหรับที่ลิเวอร์พูลจะต้องรับตัวแข้งพรสวรรค์รายนี้กลับไปชุบตัวใหม่ในช่วงมกราคมนี้ ประเด็นสำคัญนะครับเงื่อนไขซื้อขาด สามสิบ ล้านปอนด์เป็นอุปสรรคเอเมรี่อาจไม่ได้อยากจะได้ตั้งแต่แรก และความล้มเหลวในการปรับตัวกับระบบหมายเลขสิบของวิลล่า มามาเขาบอกเอากับกลับมาบ้านเฮาน้องลาเอ่ยเอเลียดน้องลา ดิวลับบริสตอลจอปั้นนิวเซเมโยกระชากอดีตเด็กปั้นหงแดงคืนถิ่นผู้ดี จับตาดูให้ดีนะครับประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยเมื่อบริสตอลซิตี้เตรียมเปิดโปรเจกต์ปั้นเพชรเม็ดงามเม็ดใหม่ที่เดินตามรอยเท้าองตวนเซมโยเป๊ะๆแต่คราวนี้อาวุธลับของพวกเขาคืออดีตดาวรุ่งจากรั้วแอนฟิลด์ เซมโยเนื้อหอมฟุ้งค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์นาทีนี้ชื่อขององตวนเซมโยแนวรุกบอลมัดคือเบอร์หนึ่งที่ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกจ้องตาเป็นมัน โดยสไตล์การเล่นที่ดุดันพละกำลังเหลือล้นและเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกทำให้ค่าสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมนี้กลายเป็นราคาที่ลิเวอร์พูลและทีมใหญ่พร้อมจ่ายเพื่อคว้าตัวแทนระยะยาวของลุยดิอาซจากเด็กปั้นหงสู่เส้นทางอันเดอร์ด็อกบริสตอลซิตี้นะครับฉายาอันเดอร์ด็อกไม่รอช้าเต็มใช้โมเดลความสำเร็จในแบบเดียวกันกับที่สร้างเซมิโยโดยล่าสุดเอียนเกรวงในสายตรงยืนยันว่าสโมสรบรรลุข้อตกลงคว้าเราแนวยังปีกความเร็วสูงในวัย สิบเก้า ปีมาร่วมทัพเรียบร้อยแล้ว ทำไมดีลนี้ถึงต้องจับตาดีเอ็นเอหงแดงแล้วแนวอย่างคือผลผลิตจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเคยมีชื่อบนม้านั่งสำรองทีมชุดใหญ่ในยุคอาร์เนอร์สล็อตถึงสองนัด เส้นทางสุดอินดี้หลังแยกทางของหงแดงเขาเลือกไปบ่มเพาะวิชาในลีกเซอร์เบีย จนกระดูกแข็งพอก่อนจะ comeback สู่อังกฤษ นิวเซเมนโยกูรูมองว่าก็มีสไตล์การเล่นและศักยภาพที่ถอดแบบรุ่นพี่อย่างเซเมนโยมาไม่ผิดเพี้ยน จากมวยรองสู่ซุปเปอร์สตาร์บริสตอลซิตี้มั่นใจว่าพวกเขาได้ของดีราคาถูกที่ผ่านการเคี่ยวกรำมาอย่างแปลกประหลาดและพร้อมที่จะชุบตัวให้กลายเป็นดาวดังคนต่อไปในพรีเมียร์ลีก เจาะลึกสถานการณ์คดี หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไมคำตัดสินถึงส่อแววยืดเยื้อข้ามฤดูกาลท่ามกลางการจับตามองของลิเวอร์พูลและพรีเมียร์ลีก บทสรุปคดีประวัติศาสตร์ของแมนซิตี้กับข้อละเมิดกฎการเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงดูเหมือนจะยังไม่สิ้นสุดลงง่ายๆเมื่อมีรายงานล่าสุดระบุว่าคำตัดสินที่ขาดอาจลากยาวออกไปจนเลยกำหนดปิดฤดูกาลนี้ ทัพเรือใบสีฟ้าของเป๊ป กูเดล่ากำลังเผชิญมรสุมทางกฎหมายจากการถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎระเบียบทางการเงินของพรีเมียร์ลีกครอบคลุมระยะเวลายาวนานถึง เก้า ปีช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด แม้กระบวนการไต่สวนจะเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า สิบสาม เดือนและมีความคาดหวังว่าบทสรุปจะออกมาโดยเร็วซึ่งแม้แต่เป๊ปเองก็เคยเปรยกับสื่อมวลชนว่าน่าจะรู้ผลภายในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่จนถึงณบัดนี้ล่วงเลยเส้นตายที่คาดการณ์มาแล้วถึง แปด เดือนคำตัดสินก็ยังคงไร้วี่แวว สื่อธุรกิจอย่าง City เอ เอ็ม รายงานมาว่า มหากาพย์ทางกฎหมายระหว่างซิตี้กับพรีเมียร์ลีกอาจยืดเยื้อข้ามฤดูกาลปัจจุบันโดยคาดการณ์ว่าคำพิพากษาที่แฟนบอลทั่วโลกเฝ้ารอคอยอาจจะถูกประกาศออกมาในลักษณะทยอยตัดสินเป็นระยะแทนที่จะเป็นบทสรุปเดียวเบ็ดเสร็จ ท่าทีล่าสุดของสโมสร ในรายงานงบการเงินประจำปีที่เพิ่งเปิดเผยเมื่อวันอังคารแมนซิตี้ได้ระบุถึงสถานการณ์นี้ไว้ในแถลงการว่าสโมสรได้ออกแถลงการตอบโต้ข้อกล่าวหาโดยยินดีให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ผ่านคณะกรรมการอิสระเพื่อพิจารณาพยานหลักฐานที่มีอยู่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และไม่อาจโต้แย้งได้ ซึ่งสนับสนุนความบริสุทธิ์ของสโมสรณวันที่เผยแพร่งบการเงินนี้คณะกรรมการอิสระยังคงอยู่ในกระบวนการการพิจารณาคดี ขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าที่คิด สิ่งที่น่าจับตามองคือแม้จะมีคำตัดสินออกมาก็อาจไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องราวคณะกรรมการจะต้อง วินิจฉัยเรื่องความรับผิดเป็นลำดับแรกหากพบว่ามีความผิดจริงจึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการไต่สวนเพื่อกำหนดบทลงโทษแยกต่างหากและแน่นอนว่าซิตี้ยังคงมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้อีก แมนซิตี้ยังคงยืนยันเสียงแข็งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่หากผิดจริงคู่แข่งร่วมลีกรวมถึงลิเวอร์พูลที่จับตาดูอยู่มองว่าแค่การตัดแต้มอาจไม่เพียงพอสำหรับความผิดคดีหนึ่งร้อยสิบห้ากระทง คณะกรรมการอิสระมีอำนาจลงโทษได้ตามที่เห็นสมควร ซึ่งรวมถึงทางเลือกทางทฤษฎีที่รุนแรงที่สุดอย่างการขับพ้นจากพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามการตกชั้นจะสร้างความโกลาหลทางโครงสร้าง เนื่องจากพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลลีกอังกฤษ อี เอฟ แอล เป็นคนละองค์กร หากถูกขับออกจากลีกสูงสุดซิตี้จำเป็นจะต้องยื่นเรื่องขอเข้าสู่ระบบ อี เอฟ แอล ใหม่ อีกทางเลือกที่เป็นไปได้คือการตัดแต้มแบบกระจายหลายฤดูกาล ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อศักยภาพของทีมในการลุ้นแชมป์และโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในระยะยาว และอาจทำให้คดีนี้คาราคาซังไปจนฤดูกาลหน้าหรือนานกว่านั้น มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ ใครคือตัวถ่วงเวลา สเตฟาน บอสสัน อดีตที่ปรึกษาทางด้านการเงินของแมนซิตี้ให้ความคิดเห็นผ่านทอล์กสปอร์ตว่าความล่าช้านี้ไม่ใช่ความผิดของสโมสรหรือพรีเมียร์ลีก แต่ปัญหาอยู่ที่คณะกรรมการผู้ตัดสิน ไม่มีใครรู้คำตอบที่แน่ชัด เพราะแม้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็คิดว่าน่าจะรู้ผลกันไปแล้ว ทนายความของทุกคนต่างประหลาดใจที่ยังไม่มีคำตัดสินออกมา คนที่ถือกุญแจดอกนี้คือคณะกรรมการผู้ตัดสิน จากระยะเวลาที่เนิ่นนานขนาดนี้ เราพอจะอนุมานได้ว่าอาจมีการให้คำแนะนำแก่คณะกรรมการน้อยมาก หรือกระบวนการตัดสินมีความซับซ้อนเกินกว่าที่คาดไว้ตั้งแต่จบการไต่สวน Breaking News ซูเนสฟันธงลิเวอร์พูลต้องจัดเซเมโยทายาทซาลาห์ที่ใช่เผยมีค่าจิตวิทยา หกสิบห้า ล้านปอนด์ ท่ามกลางพายุความไม่แน่นอนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่แอนฟิลด์แกรมซูเนสตำนานระดับปรมาจารย์ของหงส์แดงออกมาส่งสัญญาณด่วนถึงบอร์ดบริหารว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล พร้อมชี้เป้าอองตวนเซเมโยสตาร์ฟอร์มระเบิดของบอร์นมัธคือคำตอบสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลต้องคว้ามาให้ได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเสียเวลาคิด ซูเนสนะครับเชื่อมั่นว่าแนวรุกในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้คือจิ๊กซอว์ที่ลงตัวที่สุดหากทีมต้องเสียซาลาห์ไป โดยระบุผ่านสกายเบ็ตว่านี่คือดีลที่สร้างมาเพื่อลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ แฟนบอลบอร์นมัธจงรีบเสพความสุขจากเขาซะ เพราะหลังคริสต์มาสเขาอาจไม่อยู่ที่นี่แล้ว ถ้าซาลาห์ย้ายเซมิโยนี่แหละคือคนที่ใช่ที่สุด สไตล์การเล่นที่ดุดันและกล้าทะลุทะลวงของเขาจะทำให้เดอะค็อปต้องตกหลุมรักแน่นอนซูเนสกล่าวอย่างมั่นใจ เจาะลึกสถานการณ์ตลาดเดือนมกราคมนี้เดือดแน่ ค่าฉีกสัญญามีระบุไว้ชัดเจนที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท พร้อมเปิดใช้งานในทันทีในตลาดหน้าหนาวนี้ ศึกนอกสนามไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูล แมนยู และแมนซิตี้กำลังจ้องตาเป็นมัน หวังปาดหน้าชิงตัวแข้งรายนี้ สถิติสุดโหด ฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว สิบสาม ประตูกับอีก เจ็ด อาซิสต์ ส่วนปีนี้ฟอร์มยังร้อนแรงไม่หยุด โดยกดไปแล้ว เจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีก มุมมองของกุนเซอร์เขาคือตัวอันตรายแม้ตัวนักเตะเพิ่งขยายเส้นทางใหม่กับทีมออกไปแต่อันโดนีอิลาโอรานายใหญ่ของบอร์นมัธยอมรับว่าเซเมโยคือคีย์แมนที่ขาดไม่ได้ เขาไม่ใช่แค่กองหน้าแต่เป็นปีกที่สร้างโอกาสและถล่มประตูได้เองเขาคือตัวอันตรายที่สุดที่คู่แข่งต้องหวาดผวา สรุปประเด็นสำคัญลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งใหญ่โดยมีเซเมโยเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งในสายตาตำนานของทีม โดยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์ที่พร้อมจ่ายเพื่อปิดดีลก่อนโดนคู่แข่งแย่งตัว สองนักข่าวสายหงแดงมองตรงกันโซบอสไลคือว่าทีมกัปตันลิเวอร์พูล สองผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลจากเดลิงติกอย่างเกรตอีแวนและเจมส์เพียร์สส่งสัญญาณตรงกันว่าโดมินิกโซบอสไลมีภาษีขึ้นแท่นเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ในอนาคตเมื่อถึงวันที่เวอร์จิล ฟานไดค์อำลาปลอกแขนผู้นำขณะเดียวกันหงแดงก็กำลังเร่งเจรจาสัญญาใหม่พร้อมอัพค่าเหนื่อยให้มิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีรายนี้ ฟานไดค์ในวัย สามสิบสี่ ปีเข้ารับตำแหน่งกัปตันทีมต่อจากจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ในปี สองพันยี่สิบสาม และทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามด้วยสัญญาที่เหลืออีกเพียงหนึ่งฤดูกาลทำให้ลิเวอร์พูลต้องเริ่มมองหาผู้นำคนต่อไป แม้แอนดรูโรเบร์ตสันจะเป็นรองกัปตันทีมแต่สัญญาของเขาก็กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์เช่นเดียวกับแกนหลักรุ่นพี่อย่างอลิซงเบเกอร์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่อยู่ในช่วงปลายอาชีพขาแข้งขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งเคยแสดงความหวังอยากเป็นกัปตันทีมก็ไม่ได้อยู่ในข่ายตัวเลือกอีกต่อไปแล้วเนื่องจากย้ายทีม รายงานระบุว่าโซบอสไลซึ่งปัจจุบันเป็นกัปตันทีมชาติฮังการีได้รับการยกย่องอย่างสูงภายในห้องแต่งตัวแอนฟิลด์โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ทีมมีผลงานโดยรวมไม่สม่ำเสมอเขากลับเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดและมีลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสโมสร หากซีซั่นนี้จบลงในตอนนี้หลังทำไป ห้า ประตูกับ ห้า เซตพร้อมบทบาทสารพัดประโยชน์ในทีมของอาร์เนอร์สล็อต เดอังติวิเคราะห์ว่าบทบาทผู้นำในทีมค่อยๆถูกส่งต่อจากกลุ่มซีเนียร์อย่างฟานไดค์โรเบอร์สันและอาลีซงมาสู่โซบอสไลโดยเฉพาะการเป็นผู้นำในสนามความสม่ำเสมอและออร่าความเป็นผู้นำซึ่งทำให้เขาถูกมองว่าเป็นกัปตันทีมในอนาคตอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเจรจาสัญญาชุดใหม่ให้กับโซบอสไลแม้สัญญาฉบับปัจจุบันจะมีถึงปี สองพันยี่สิบแปด และรับค่าเหนื่อยราว หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่จากฟอร์มอันยอดเยี่ยมทำให้สโมสรพร้อมปรับปรุงค่าเหนื่อยให้สูงขึ้น ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้เชี่ยวชาญตลาดนักเตะยืนยันก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับโซบอสไลไปแล้ว แม้การเจรจายังไม่ถึงขั้นสุดท้ายแต่ทิศทางก็เป็นไปในเชิงบวกและมีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าตัวจะฝากอนาคตระยะยาวไว้กับถิ่นแอนฟิลด์พร้อมโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมในช่วงปลายทศวรรษนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ